สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวเช่นเคย ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูเหมียวจะพานักเรียนไปตะลุยเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว และสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ตามคุณครูเหมียวไปเลยค่ะ
สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว และสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เซลล์ของสิ่งมีชีวิต สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว ล้วนประกอบไปด้วย สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ซึ่งมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันไป โดยทั่วไป สิ่งมีชีวิตสามารถเจริญเติบโตและตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ ขณะที่สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่มีคุณสมบัติดังกล่าว ที่เป็นเช่นนี้ เนื่องจากสิ่งมีชีวิต ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันตามชนิดของสิ่งมีชีวิต เซลล์เพิ่มจำนวนได้เป็นหลายๆล้านเซลล์รวมกัน และทำงานประสานกันอย่างเป็นระบบ แต่สิ่งมีชีวิตบางชนิด สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยเซลล์เพียงเซลล์เดียว ใช้จำนวนเซลล์เป็นเกณฑ์ 1. สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว หมายถึง สิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์เพียงเซลล์เดียว โครงสร้างภายในเป็นแบบง่ายๆ พบได้ทั่วไปทั้งในน้ำและบนบก ดำรงชีวิตอย่างอิสระ ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เช่น อะมีบา พารามิเซียม คลอเรลลา ยีสต์ 2. สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ สิ่งมีชีวิตที่ประกอบด้วยเซลล์มากกว่า1เซลล์ เช่น มนุษย์ สัตว์ พานาเรีย ไฮดรา และพืชทั่วไป ใช้การสร้างอาหารเป็นเกณฑ์ 1. สิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ หมายถึง สิ่งมีชีวิตที่มีคลอโรฟิลล์สามารถเปลี่ยนเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำให้เป็นน้ำตาลได้ เช่น สาหร่ายสีเขียว และพืชสีเขียวทุกชนิด 2. สิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารไม่ได้ หมายถึง สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีคลอโรฟิลล์ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง เช่น มนุษย์ สัตว์
สำหรับวันนี้คุณครูเหมียวก็ขอจบการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว และสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าในเรื่องของส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์บ๊ายบายค่ะ